ชื่ออะไรคะ
ชื่อบอล
ชื่อบอลนะคะ ทราบข่าวมาว่าน้องรถของน้องเนี่ย ไปเล่นสงกรานต์มาแล้วโดนสาดสีใช่ไหมคะ แล้วก็ล้างไม่ออกถูกไหมคะ
ครับคืออย่างนี้ วันที่11ที่ผ่านมานะพอดีมีธุระที่เตางอย
อืม
ก็ลงไปทำธุระตามปกติ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ตอนขากลับขึ้นมาพอขับรถมาได้นิดหน่อย มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ4-5 คน ขับรถตามมาจากด้านท้ายแล้วก็จังหวะที่วัยรุ่นกำลังจะเร่งเครื่องแซงขึ้น มีผู้ชายสองคน ถือขวดน้ำแต่ในขวดน้ำไม่รู้ว่าเป็นสีผสมอาหารหรือสีอะไร
อันนี้คือ
ก็
เป็นรถกระบะที่มีคนอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
เป็น เป็นมอเตอร์ไซค์สองคันครับแต่มาห้าคน
มอไซค์อ๋อ
แล้วจังหวะที่
มอไซค์2 คัน5 คน
ใช่ มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาพอจังหวะที่วัยรุ่นกลุ่มนี้กำลังจะแซงมี วัยรุ่นสองคนในกลุ่มนั้นบีบขวดน้ำครับ บีบขวดน้ำตั้งแต่ท้ายรถถึงด้านหน้ารถแล้วก็แซงขึ้นไปแล้วก็ไปเล่น สงกรานต์กับกลุ่มวัยรุ่นข้างทางตามปกติ ตอนนั้นก็คิดในใจว่าไม่มีปัญหาอะไรครับก็ขับรถกลับบ้านตามปกติ
ยังไม่รู้ว่ารถเราโดนอะไร
ใช่
ค่ะ
พอมาถึงบ้านก็รีบล้างดู ก็ตามในคลิปที่ลงใน TikTok ครับมันไม่ออก
อืม
ครับนั่นแหละ
มีลงใน TikTok ด้วยแล้วก็ลงมีข่าวในเพจสกลนครลงใช่ไหมคะหรือยังไงคะ
ใช่คือ ลงสารวันที่11แล้วก็มาได้2 วันก็เพจสกลนครฝากเตือนบุตรหลานครับว่าอย่าเล่นสาดสีแบบนี้เพราะมันมีคนเดือดร้อนเยอะครับ
แล้วสรุปแล้วพอเราล้างไม่ออกแล้วเราเอาไปทำยังไงคะไปซ่อมหรือว่าไปขัดสีไปทำอะไร
คือ หลังจาก โดนสาดวันที่11เนาะแล้วก็มาวันที่12ก็ ลองขัดเองครับ
อืม
3 วัน12 13 14ถึงจะออกครับ ขัดเรื่อยๆครับ
ขัดเอง3 วัน
ขัดเหนื่อยแล้วก็พัก หายเหนื่อยแล้วก็ขัดต่อ
อ่า
เออ
ครับ นั่นแหละกว่าจะออกก็มันนาน
แล้ว แล้วเคยได้ถามช่างไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเรารถเราไปโดนอะไรแบบนี้แล้วถ้าเราไปจ้างช่างขัดหรือว่าอะไรพวกเนี้ยต้องซ่อมต้องเสียเงินประมาณเท่าไหร่คะ
ถามที่ที่เคยไปขัดสีเขาบอกว่าถ้าขัดสีใหม่ประมาณ2,000 ถึง 3,000แล้วแต่เคสครับ
อืม
ถ้าสมมติว่าขัดสีแล้วไม่หายต้องทำสีใหม่ก็ประมาณ2-3 หมื่นนั่นแหละ
อืมอันนี้รถเก๋งสองสามหมื่น
ดี ดีแต่เคสนี้มันออกครับใช้เวลานาน
อืม
นี่น้องเป็นช่างได้แล้วนะ
หน่อย ครับ
ขัดสีรถเป็นด้วย
ครับ
แล้วสีโดนตรงไหนคะพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
โดน
ฝั่งคนขับ
โดนตั้งแต่ ตรงนี้มาตรงนี้มาเรื่อย
อืมมันจะรูดเลยเหรอ
ๆใช่ครับมันจะเป็นยาวมาเรื่อย
อืมไม่ใช่สั้นๆนะตั้งแต่หัว ครึ่งซีกอ่ะ
ๆแต่นี่คือ
นี่ขัดเองเป็นนะ
ขัดออกก็ถ้าดูใกล้ๆมันก็ยังมีตำหนิคราบอยู่
อืม
ถ้าดูไกลๆก็
ไหนคะน้องน้องลองชี้ให้ดูหน่อยค่ะ
ตรงนี้ก็ได้
ยังออกไม่สนิท
ไม่รู้ในกล้องจะมีเห็นหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ด้านบนหลังคาไปนิดหน่อย
มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะขาวแล้วสีมันเป็นสีเหลืองอะนะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องค่ะ
อ่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็นักข่าวมือใหม่